เทหน้าตัก กราบสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับผมเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยวันนี้เราจะพาไปดูจุดที่เรียกว่าคน bluff ก็สุดทางคน call ก็สุดใจในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกอย่าง Triton Poker Cyprus 2023 กันนะครับเริ่มเกมมาครับเป็นพี่ชู open raise ออกไป 2,500 ชิปด้วยคู่ 9 ครับโอ้โหพากันหมอบจนมาถึงพี่ไอแซคเฮกตันค่อยๆแง้มไพ่ครับลุ้นก่อนจะตัดสินใจเปิดศึก three-bet สวนกลับไปแรงๆที่ 9,000 ชิปด้วยไพ่ king โพธิ์ดำครับอ้าว action วนกลับมาพี่ชูอีกรอบหนึ่งแล้วก็เลือกตัดสินใจ call ไปก่อน flop เปิดออกมาเป็น 7 8 8 โอ้โห action แรกครับเป็นพี่ชูเลือกเช็คออกไปก่อนครับด้วยความที่พี่ไอแซคเนี่ยเป็นฝ่ายเปิดศึกด้วย three-bet ก็เลยเลือก action bet ออกไปต่อแบบเล็กๆครับเหมือนจะถามว่าเอ้ยพี่มีคู่หรือเปล่าซึ่งแน่นอนแหละครับพี่ชู call ตามไปเรียบร้อย turn เปิดออกมาเป็น 5 ครับและยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่มเติมเพราะว่าพี่ชูเนี่ยเลือกจะเช็คเหมือนเดิมอีกรอบคือดูเหมือนจะตั้งใจ control pot เพื่อหวังจะ showdown ด้วยคู่ 99 แบบไม่อยากเล่น pot ใหญ่เข้าใจป่ะแต่ทว่าพี่ไอแซคแฮกตันตอนนี้ไม่มีอะไรเลยครับจะมีก็เพียงแค่ใจกับ king high ในมือเท่านั้นเรียกว่าไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เลือกเท่าไหร่เป็นคนไม่มีสิทธิ์เมื่อไม่มีสิทธิ์ก็สะกิด bluff เลยครับแกตัดสินใจครับ bluff เน้นๆออกไปที่ 23,000 ชิปแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามันไม่เพียงพอที่พี่ชูจะยอมมอบให้นะดิโอ้โหตายแล้วอ่ะริเวอร์เปิดออกมาเป็น 5 อีกใบครับ action แรกเป็นพี่ชูครับยังคงตัดสินใจเช็คออกไปอีกทีหนึ่งอ้าวหลังจากพี่ไอแซคแฮกตันคิดอยู่นานครับจะเอาอย่างไรต่อดีวะระหว่างเราจะเช็คเพื่อยอมเขาหรือเราจะ bluff จะโกหกเขาต่อไปเพื่อหาโอกาสเอาชนะแต่ทางไงอะมาขนาดนี้แล้วอะจะไปยอมได้อย่างไรพี่แกครับเลือกจะ bluff ใส่ต่อไปที่ 30,000 ชิปครับตรงนี้เนี่ยเล่นทำเอาพี่ชูครับตกอยู่สถานการณ์แบบกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็คงต้องเขา โอ้โหใช่ครับจังหวะนี้พี่แกเลือกจะ call ไปจับ bluff แบบโคตรงามพระราม 8และก็เอาชนะไปได้ใน pot 136,500 ชิปโอ้โหบอกเลยใจนายมันแน่จริงๆอยากถามเพื่อนๆชาวเทหน้าตักเหมือนกันครับสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นจุดที่ลำบากใจมากๆเพราะว่าช่วงแรกของการแข่งขันหากชนะใน pot ใหญ่แบบนี้ได้ครับจะได้เปรียบมากแต่ถ้าเพื่อนๆตกสถานการณ์แบบนี้จะตัดสินใจแบบไหนจะ call แบบว่าเอาให้ pot มันใหญ่หรือ pot มันเล็กลองคอมเมนต์บอกพวกเราได้และกลับมาพบกับเทหน้าตักโป๊กเกอร์พากย์ไทยได้ใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ